รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดย Amarin Baby and Kids Fair ยี่สิบสองถึงสามสิบ มีนาคมนี้ไบเทคบางนา
ชาบูมาแล้วโตขึ้นเพื่อนๆอยากเป็นอะไร มาหาคำตอบได้ใน รายการหนูทดลอง Little Explorers ถ้ายังไม่แน่ใจ ชาบูจะพาเพื่อนๆไปลองเล่น ลองเรียน และลองเป็นอาชีพต่างๆ กับช่วงเด็กฝึกงาน ลองทำงานจริง กับมืออาชีพ สนุกและได้ความรู้สุดๆทำคอนเทนต์ตลกตลก
Content Creator คืออะไร เราสายนี้เหรอ
สายน่ารักอะตลกตลกพี่ตัดต่อทุกวันเลยเหรอคะ ทุกวัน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 
ใช่
อ๋อไม่มีเว้นเลย
ไม่มีเว้นเลย
อ๋อ
ชาบูชอบกินอะไรเป็นพิเศษ
ชอบกินข้าวมันไก่ค่ะ
หรือจะทำข้าวมันไก่ไหม
ทำข้าวมันไก่ก็ได้ คนหนึ่งเป็นน้องตัวเล็ก ถ้าหมาป่ามา และช่วงเด็กพาเที่ยว ชาบูจะพาไปสำรวจที่ใหม่ๆ ค้นพบเรื่องน่าตื่นเต้นรอบตัวเรา
วันนี้พี่จะมาเป็นพี่เลี้ยงน้องชาบูพาตะลุยงาน Space Journey Bangkok นะครับ อันนี้คือของจริงเลยนะครับน้องชาบู
พี่จำผิดหรือเปล่าคะเหมือนเห็นที่บ้านหนูเลยค่ะ หิวจากดวงอังคาร
อันนี้จะเป็นชุดนิยายผจญภัย
หนูอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลองกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับน้องชาบูในรายการหนูทดลอง Little Explorers
วันนี้พี่แพรวจะพาชาบูไปฝึกเป็น content creator พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมเดี๋ยวเราจะพาชาบูไปพบกับพี่ฟรองก์เขาเป็น content creator ด้วยนะ ชาบูพร้อมไหมคะ
พร้อม
เราไปตามหาพี่ฟรองก์กัน
ไปตามหาพี่ฟรองก์กันค่ะ ตอนฝึกงานเป็น content creator สุดปัง
นี่คือออฟฟิศของ Spotlight สื่อออนไลน์ที่น่าสนใจค่ะ มาดูกันว่าชาบูจะหาพี่ฟรองก์เจอไหมนะ
บอกใบให้ว่าพี่ฟรองก์อยู่ชั้นสามไปค่ะ พาเพื่อนๆขึ้นไปชั้นสามเลย ชั้นอะไรนี่ชั้นอะไร
ชั้น three
ยังไม่ถึง
ชั้น two
ชั้น two เราต้องขึ้นไปอีก
ชั้น three
โอเค ไป
ขวาลาใช้ดี รู้จักพี่ฟองไหมคะ พี่ฟองนั่งไหนคะ
อ๋อ พี่ฟ้องเหรอ เลย
ใช่พี่ฟองหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ มาผิดที่แล้ว ล้อเล่น <laughs> พี่เองค่ะ พี่ฟอง
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อชาบูค่ะ อยากจะมาฝึกงานค่ะ ทำคอนเทนต์ค่ะ
แล้วหนูรู้ไหมว่า content creator คืออะไร
น่าจะทำคอนเทนต์ตลกตลก
เราสายนี้เหรอ
เป็นสายน่ารักค่ะตลกตลก
น้องชาบูเคยดู YouTube เปล่า
คือค่ะ
ก็พี่เนี่ยแหละอยู่ในนั้นเขาเรียกว่า Content Creator
ไม่ใช่ค่ะ ต้องมีหลักฐานนะคะ
โอเคค่ะ นี่เลยค่ะ รายการพี่
ว้าว
หน้าเหมือนกันไหมอะ
เหมือน
ไม่สวยขึ้นเหรอ
ปกติค่ะ
อ๋อปกติ <laughs> แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็มีหลายแบบ บางคนชอบเขียนก็เขียนอย่างเดียว บางคนชอบเปิดหน้าก็ไปอยู่ในหน้าจอ เหมือนกับ YouTube ที่น้องชาบูดูเนี่ยแหละ
อุ้ยทำไมไม่เชื่อสองอันเลย
หน้าจอใหญ่กับหน้าจอเล็กไง
อ๋อ พี่ดูสองอันทำไมคะ
<laughs> จะได้เห็นชัดๆค่ะ
content creator สนุกยังไงคะ
ได้เจอคนหลากหลาย อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกัน น้องชาบูชอบหมีเนยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
พี่ได้ไปเจอน้องหมีเนย แบบไปทำข่าว ใช่ อันเนี้ยมันเป็นข้อดีที่ทำให้เราได้เจอศิลปินหรือว่าคนที่เราชอบ
ดูพร้อมฝึกงานแล้วค่ะ
ได้เลยเดี๋ยววันนี้พี่จะสอนงานหนู เป็นเด็กฝึกงานที่อายุน้อยที่สุดตั้งแต่พี่เคยเจอมาเลย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูแต่ละที่ก่อนว่าเราจะต้องทำงานกับใครบ้าง อามาแนะนำพี่คนนี้เลยดุมาก
ชื่ออะไรนะ
ชาบูค่ะ
ชาบูโอ้ย
อยากกินฉันนะ
ไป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 ดีกว่า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
น้องๆ เคยสงสัยไหมคะว่าคลิปที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ถ่ายเสร็จแล้วลงได้เลยนะ จริงๆ แล้วเนี่ยมีหลายขั้นตอนมาก มาดูกันว่าทีมงานเบื้องหลังของ Spotlight มีใครบ้าง แล้ววันนี้ชาบูจะได้เรียนรู้ทุกขั้นตอนและฝึกงานผ่านหรือเปล่า ไปดูกันเลย
พี่เขาทำงานเป็นกราฟิก หน้าปกสวยๆ ที่เราจะคลิกเข้าไปอ่ะพี่เขาเนี่ยแหละเป็นคนดีไซน์
อ๋อ
อันนี้คือห้องตัดต่อ
ค่ะ
พี่เบสก็จะทำหน้าที่ให้มันสวยงามใส่เอฟเฟกต์ปุ๊กปักปุ๊กปักทำให้คลิปมันน่าสนใจค่ะ
เขาดูโทรศัพท์
ไม่ใช่เขาทำงาน
พี่ตัดต่อทุกวันเลยเหรอคะ
ตัดต่อทุกวันเลยครับ
ทุกวัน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 
ใช่
อ๋อไม่มีเว้นเลย
ไม่มีเว้นเลย
อ๋อ
คนนี้แหละเป็นคนที่ตัดต่อให้พี่ตลอดเวลา
แล้วพี่ฟองพูดผิดเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ
นี่คือห้องลงเสียงค่ะ อยากลองเข้าไปดูไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหนูตกลูก โอเคโอ้ย
นั่งได้อยู่
นั่นก็คือห้องเนี้ยมีไว้ลงเสียงเพราะว่าตรงนี้ก็คือเสียงข้างนอกอ่ะมันจะไม่รบกวนและเสียงเรามันก็จะเพราะอันนี้มันร้องเพลงได้ด้วยนะเสียงก็เพราะนะ
บ้านหนูมีคาราโอเกะ
อ๋อเหรอ ชาบูพี่จะพามาดูสตูดิโอที่ที่เราจะต้องทำงานกันในวันนี้ดูกันนี่ เป็นไง
ว้าว
แล้วก็ถึงคราวที่น้องชาบูต้องทำคอนเทนต์ของตัวเอง เด็กฝึกงานคนนี้จะทำได้ดีแค่ไหน ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ชอบกินข้าวมันไก่ค่ะ
หรือจะทำข้าวมันไก่ไหม
ทำข้าวมันไก่ก็ได้ คนหนึ่งเป็นน้องตัวเล็ก ถ้าหมาป่ามา หนูทดลอง Little Explorers